แข่งขันสอบเข้าการบินไทย ไม่ได้หมายถึงว่าผมเข้าสายการบินอื่นจะได้นะ ไม่จำเป็น มหาวิทยาลัยทั่วโลกไม่ได้หมายถึงเราเข้าได้ทั่วโลก มันก็ต้องดูว่าที่ไหนเขาจะรับเรา เช่นกัน คุณผู้ชมจะขายของ ไม่ได้หมายถึงว่าคุณผู้ชมพูดกับคน10คน 10 คนจะซื้อคุณ แต่เป้าหมายก็คือ เป้าหมายหลักคือ คุณทำการค้าแล้วได้ยอดตามที่คุณตั้งเป้าไว้หรือเปล่า ฉะนั้นไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนประสบความสำเร็จจะทำอาชีพอะไรก็ช่าง ก็อยากให้ทุกคนทำใจเป็นกลาง ไม่อยากให้โกรธ ไม่อยากให้เคือง บางทีเราฟังข่าวจนเราเกลียดคนโดยไม่รู้ตัว เหมือนอย่างนักแสดง นักร้อง น่ารักน่ารักบางคน เขาก็มีความสามารถในการร้องเพลง แล้วเขาก็อาจจะถูกกล่าวหา หรือว่าอาจจะมีส่วนพัวพันบางอย่าง แต่เขาก็ติดคุกมา6 เดือน แล้วเขาก็ออกมาใช้ชีวิตเป็นปกติ จะไม่ให้ใช้ชีวิตเป็นปกติเลยเหรอ จะตีตาบาปไปตลอดชีวิตทั้งที่เขาสามารถที่จะทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมอะยกเว้นคนทำผิดต่อเนื่อง ทำผิดซ้ำซาก เขาก็ต้องกลับไปสู่วังวนคุกตารางหรือคดีความ แต่อย่าลืมว่าคนบางคนเนี่ยชีวิตอยู่กับคดีความตลอดเวลา ไปสืบไปเสาะได้เลยว่า แต่ละคนที่มีปัญหาในชีวิตเนี่ย ก็จะมีปัญหาซ้ำๆ เดี๋ยวฟ้องเขา เขาฟ้องเรา เดี๋ยวฟ้องเขา พี่น้องฟ้องกัน แม่พ่อฟ้องกัน แม่ฟ้องลูก ลูกฟ้องแม่ ลูกเมียน้อย ลูกเมียหลวง เข้าใจความหมายไหม มันคืออะไรรู้ไหม ทรัพย์สมบัติมรดก มันพูดถึงผลประโยชน์ที่เราเสียผลประโยชน์หรือได้ประโยชน์ ถ้าเราได้ประโยชน์ก็จบ เราเสียผลประโยชน์ก็ฟ้องร้องกัน มีมากมายบนโลกใบนี้ The ICon บอกตรงๆนะ รูปแบบการค้าของเขาในบริษัทเนี่ยเขาจดทะเบียน ถึงแม้จะตรงปกไม่ตรงปกเนี่ย แต่เขาเนี่ยผ่านการขบวนการการขายแบบตรงเนาะเขาเรียกว่าขายตรงเนี่ยมาก่อน ฉะนั้นรูปแบบเนี่ยมันมีรูปแบบของมัน การที่คนบางคนแบบจะเอาให้ตายเลย ไม่ผิดนะ พูดได้ เราพูดได้ แต่เราต้องพูดในที่ลับ เราพูดได้ เหมือนเราเอางี้ดีกว่า ผมพูดให้คุณผู้ชมฟังนะ ถ้าเราพูดอะไรสักอย่าง แล้วพูดให้คนเกลียดอ่ะ มันพูดง่ายเนาะ มันสะใจ แต่ผลที่จะกลับมานะ คืออะไรรู้ไหม คุณจะสร้าง สร้างความเกลียดชัง คุณเกลียดเขาได้ คุณก็เกลียดคนทั้งโลกเป็น ที่ผมเคยพูด ถ้าคุณรักใครเป็น คุณจะรักคนที่สองสามเป็น ความรักมันยิ่งใหญ่มากกว่าความเกลียดชัง แล้วคุณจะรู้ว่า ใจคุณเบา ใจคุณสบาย ผมกำลังบอกถึงคนที่เสพข่าว ถ้าเรารักและเมตตา เราต้องให้อภัย เพราะอะไร พ่อยังต้องให้อภัยลูกเลย ลูกจะติดคุกมากี่ครั้งก็ช่าง สายเลือด ความเป็นพ่อ ความเป็นแม่ พ่อทำผิดแค่ไหนก็คือบุพการี เขาได้รับโทษจากตัวกฎหมาย มันจบไปแล้วอ่ะ แต่ความรักมันยิ่งใหญ่กว่า คือการให้อภัย ถ้าโลกใบนี้รู้จักให้อภัยกันและกันนะ เราจะไม่มีความเกลียดชังในศาสนาสังคม การเมือง แล้วสังคมก็จะไม่วุ่นวาย ไม่สับสน ที่ผมพูดนี่หมายถึงว่า อยากให้คุณผู้ชมรู้ว่าทฤษฎีโพเพทัสคือ ถ้าคุณรักคนเป็นหนึ่งคน คุณจะรักคนทั้งโลกเป็น แต่ถ้าคุณเมื่อไหร่รู้คำว่าเกลียดเป็น คุณชังคนเป็นหนึ่งคน คุณก็เกลียดคนได้ทุกคน เมื่อไม่ถูกใจในความคิดของเรานะ ในเหตุผลของเรา ในตัวตนของเรา ในบรรทัดฐานของเราอ่ะ คุณก็จะเกลียดคนเป็น เพราะว่าคุณมีบรรทัดฐานที่แบบต้องเป็นฝ่ายชั้นฝ่ายเดียว ไม่มีผิดไม่มีถูกบนโลกใบนี้ครับ ขึ้นอยู่กับเราอยู่ถูกที่ถูกเวลา ผมเคยพูดเสมอว่า วิธีการที่จะทำให้เรามีความสุข เคารพกฎเกณฑ์ เคารพกฎสังคม เคารพกฎหมาย เคารพกฎเกณฑ์ก็คือคุณเข้าบริษัท คุณเดินไปบนในสถานที่ใคร คุณต้องเคารพกฎเกณฑ์ เคารพกฎสังคม สังคมเขาทำกันแบบนี้ วัฒนธรรมประเพณี เราให้ความเคารพ เราอาจจะไม่ทำตามก็ได้ แต่เราต้องให้ความเคารพ แล้วก็เคารพกฎหมาย ถ้าคนเรามีกฎหมายเดียวกัน สังคมมันก็มีความสุข แต่บางครั้งเรามีความเกลียดชัง เพราะเรารู้ความจริงว่าโลกใบนี้กฎหมายใช้ไม่ได้กับทุกคน จะบอกว่าเป็นประเทศพัฒนาแล้วรวยแล้ว ก็เหมือนกัน ทุกอย่าง กฎเกณฑ์แตกต่าง ขึ้นเครื่องบินกฎเกณฑ์แตกต่างนะ คุณขึ้น ชั้นประหยัด กฎเกณฑ์คนละแบบ คุณต้องต่อคิว เขาจะบอกเลย แถวที่ 65 ถึงแถวที่ 60 ขึ้นก่อน แถวที่ 50 ถึงเข้าใจความหมายนะ คุณต้องเคารพกฎเกณฑ์ระเบียบ แต่ ตัวกฎเกณฑ์เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเสมอ ถ้าคุณขึ้น business คุณขึ้นก่อนตามอัธยาศัย คุณโหลดกระเป๋าได้2ใบใบละ25กิโลกรัม30กิโลกรัม ถ้าคุณขึ้น First Class คุณได้40กิโลกรัมคูณ3คุณขึ้นตามอัธยาศัยแล้วก็มีรถลิมูซีนมารับคุณและมาส่งคุณ กฎเกณฑ์เปลี่ยนแปลงเพราะมันเกิดจากบรรทัดฐานของคนเราไม่เท่ากัน ไม่งั้นเขาก็ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ค้าขายก็มีมาตรฐานเดียว คนจนก็เข้าไม่ถึงสิครับ เขาถึงแบบมีไงว่า โรงหนังนี้เวลานี้ทุกวันพุธลดราคาไม่งั้นมันก็ต้องราคาเท่ากันทุกวัน ก็เพราะว่าเขาต้องการให้ทุกคนมีกฎเกณฑ์ที่เอื้อประโยชน์ให้กับคนในสังคม ตราบใดยังอยู่ในกฎหมาย อยู่ในกฎสังคม แค่นั้นแหละ อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าฟังแล้วดูเหมือนกับแบบ เป็นเรื่องที่แบบไร้สาระไหม ไม่ใช่เรื่องไร้สาระนะคุณผู้ชม วันนี้เรากำลังฟังเรื่อง The iCon Group ของ Boss Paul Boss Sam Boss Mean Boss กันอะไรก็แล้วแต่หลายบอสนี่แหละความหมายก็คือ ผู้จัดการผู้อำนวยการบอสก็คือหัวหน้าเจ้านาย เข้าใจนะ ฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการแค่ตำแหน่งหนึ่ง แต่เรากำลังพูดถึงโครงสร้างขององค์กร ทุกองค์กร มันก็ต้องมีคนที่ซื่อสัตย์คนไม่ซื่อสัตย์ แต่เราจะจัดการกับคนไม่ซื่อสัตย์ด้วยกฎเกณฑ์และกฎหมาย ฉะนั้นอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าวันนี้มันมีความเกลียดชัง ฟังข่าวแต่มันเป็นคนแค่ส่วนน้อยครับ แต่ไอ้คนส่วนน้อยนี่แหละมันมีเสียงดัง พอมันเสียงดังเนี่ยมันดูเหมือนเรื่องใหญ่โตมโหฬาร แต่ประชาชนบางคนไม่รู้เรื่องอะไรเขาก็ฟังข่าว แต่เขาเสพข่าวจากหลากหลายช่องทาง ช่องทางข่าวที่ตัวเองชอบ หรือช่องทางข่าวที่ตัวเองรู้สึกว่าเป็นในแนวทางตัวเอง ไม่ผิดนะ แต่ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยฟังข่าวแล้ว อย่าไปวิเคราะห์มาก ติดตามข่าว แต่อย่าไปสร้างความรู้สึกให้ตัวเองแย่ไปกว่านี้ อย่างที่มีคนบางคนพูด เขาจะมีกินเขาก็มีกิน เขาจะจนเขาก็จน เราจนด้วยไหม ไม่เรารวยด้วยไหมไม่เลย วันนี้ถ้าเราอยากจะ มีความสุข มีเงินมากขึ้น หรือว่าเราอยากจะพัฒนาตัวเองแล้วก็เก่งขึ้นนะ เราเรียนรู้จากทุกบทเรียนได้นะ เราเรียนรู้จากทุกประสบการณ์ในหน้าข่าวยังได้เลย ว่าเขาทำกันอย่างนี้เขาเป็นอย่างนี้เขาค้าขายแบบนี้ถ้าเราเรียนรู้เพื่อการพัฒนานะ เราจะรู้ทันทีว่าทำแบบนี้จะเข้าถึงเป้าหมาย แล้วแต่อาชีพนะ แล้วแต่อาชีพ ฉะนั้นแค่ฟังแล้ววิเคราะห์โดยการนำมาพัฒนาตัวเอง ไม่ได้สร้างความเกลียดชังหรือความชอบสะใจ อย่างที่ผมบอกนะ วันนี้คุณพูดอะไรไปอ่ะ ใครก็แล้วแต่นะ เราจะพูดในที่ลับหรือที่แจ้ง เวลาเราพูดอะไรไปอ่ะคำพูดนั้นน่ะ ถ้ามีบุคคลอื่นเห็น ในที่สาธารณะหรือเขาได้ยิน เขาอาจจะไปบอกแบบบิดเบี้ยวผิดเพี้ยนก็ได้หรือความจริงที่คุณพูดออกไปด้วยความเกลียดชัง คุณเกลียดคนหนึ่งคน คนคนนั้นเขาก็ต้องเกลียดคุณเหมือนกัน โลกใบนี้จะไม่มีวันอยู่สงบสุข บางคนบอกก็ไม่เป็นไรนี่ก็ต่างคนต่างอยู่ นี่แหละ ใจของเราเป็นไฟวันที่เราเสียชีวิต วันที่เราตกอับวันที่เราแย่ที่สุดสุขภาพเราแย่ที่สุดเราจะย้อนกลับมาทุกๆอย่าง ทุกวินาทีที่เป็นความทรงจำเรา คนเนี่ยมันจะมีความทรงจำเรื่องแย่ๆเข้ามาก่อนในขณะที่จะเสียชีวิต หรือเป็นเรื่องที่รู้สึกตัวเองแบบเศร้าที่สุด แล้วก็เสียใจที่สุดมันจะดึงกลับมาให้เราคิดโดยที่เราไม่คิดเรื่องที่ดีงามเลย เราจะไม่มีสัมมาทิฏฐิเลย เราจะไม่คิดถึงพุทธะเลยเราจะไม่คิดถึงใจที่สว่าง มันจะมาพวกนี้จะมาง่ายมาก แล้วเราก็หลับไปด้วยความทรมาน แล้วถ้าเราเชื่อเรื่องพุทธศาสนาเนาะ ถึงเราจะทำดีนะ ดีเป็นส่วนหนึ่ง ทำชั่วเป็นส่วนหนึ่ง แต่ทุกคนต้องชดใช้ความดีและความชั่วตัวเอง แต่ถ้าเราหมั่นสร้างความดีเนาะ เดินให้ห่างจากความชั่วเนาะมันจะตามเราไม่ทัน แล้วในปัจจุบันมันจะเป็นตัว เขาเรียกว่าตัวพิสูจน์ ปัจจุบันคือตัวพิสูจน์ว่าเราทำดีมากพอหรือยัง ชีวิตเราก็จะห่างจากความชั่วร้าย คนดีๆจะเข้ามา ความรู้ดีๆจะเข้ามา ชีวิตเราจะอยู่สุขสบายขึ้น เพราะเราหมั่นสร้างความดี ความดีอ่ะไม่จำเป็นต้องสร้างด้วยการกระทำอย่างเดียวนะ ความนึกคิด คำพูด ความนึกคิดและคำพูดเนี่ยมันร้ายกาจมากกว่าการกระทำนะ เพราะความนึกคิดคือสิ่งที่ประมวลเป็นการวิเคราะห์ในสมอง มันคือตัวตนของเรา คำพูดมันคือสิ่งที่เรากลั่นกรองมาหมดแล้ว การกระทำมันคือวินาทีสุดท้ายที่เราลงมือทำแค่นั้นเอง อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าดูรายการผมฟังเล่นๆนะ ผมเป็นหมอดู แล้วผมก็สอนสมาธิ สมาธิของผมสอนให้คนสุขภาพดี เป็นหมอรักษาตัวเองด้วยลมหายใจ ผมสอนเรื่องทฤษฎีโพเพทัส คือการทานอาหารมื้อเดียว หิวก็กินอิ่มก็เลิก มื้อเดียว ผมสอนให้คนนอนให้ได้ 9-12 ชั่วโมง ทฤษฎีผมไม่มีอะไรซับซ้อน มีแค่ 4 อย่าง ผมสอนให้คนดื่มน้ำแร่ fasting อาทิตย์ละวันหรือ 2 วัน ทำเฉพาะวันหยุด เริ่มดื่มตั้งแต่ขวดแรกตอนตื่นนอน ทุกๆ 2 ชั่วโมงดื่ม 1 ขวด ให้ได้ 6-8 ขวด เมื่อครบแล้วเข้านอน ฉี่บ่อยไม่ใช่ปัญหาจะได้ขับถ่ายดี แล้วก็ดื่มขวดละ 500 ซีซี น้ำแร่ยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่ถ้าไม่มีเงินไปซื้อน้ำแร่ น้ำอะไรก็ได้ ขอให้เป็นน้ำสะอาด ทั้งหมดนี้เป็นทฤษฎีโพเพทัส แล้วบอกให้เลยว่าชีวิตคนเราไม่ต่างกัน จะมีเงินในกระเป๋ามากหรือน้อย หรือไม่มีเลย คนเราต้องการแค่การกิน การนอน การอยู่ กิน นอน อยู่ คนรวยกินแบบหนึ่ง คนจนกินแบบหนึ่ง แต่เฮฮาเท่ากัน ฉันกินข้าวเหนียวกับจิ้มน้ำพริก กับปลาย่าง ก็มีความสุข อีกครอบครัวหนึ่ง กินรังนก กินหูฉลาม กินเป็ดเพคิง เป็ดล่อน เป็ดย่าง เป็ดปักกิ่งเนาะ หรือว่าหมูหัน หรือว่ากุ้งลายเสือ หรือ lobster เขาก็มีความสุขเฮฮาได้เหมือนกัน ฉะนั้นคนเรามีสุขก็ตอนเมื่อที่กินนี่แหละ กินอร่อยอร่อย แต่วันหนึ่งถ้ากินไม่ได้แล้วป่วยนะ ให้อร่อย หรือไม่อร่อยก็กินไม่ได้ อาหารอยู่ตรงหน้ายังกินไม่ได้ เพราะต้องใช้สายยาง ต้องใช้สายอาหารใส่เข้าไป เป็นของเหลวที่ไม่มีรสชาติ นี่เรื่องจริงนะ คนเราต้องการกินการนอน เพราะการนอนมันเหมือนสวรรค์น่ะ เวลาคนทำงานมันหนัก ทั้งอาทิตย์ ทั้งสัปดาห์ ต้องการนอน แล้วรู้สึกว่าการนอนนั้นมันแบบ โอ้โห สุดยอด จริงไหม สุดยอดนะ การอยู่ก็เหมือนกัน คนเราไม่ต่างกันเลยนะ ต้องการกินนอน จะให้คุณนอนแบบเป็นร้อยล้านพันล้าน หรือว่าเตียงที่ดีที่สุด หรือว่าแย่ที่สุด ขอให้สะอาดนะ ขอให้สะอาดและถูกสุขอนามัยนะ สุขลักษณะด้วย ก็คือไม่ทำให้คุณปวดหลังปวดเอวเวลานอนเนาะ แต่การนอนนั้นมันคือช่วงเวลาที่วิเศษที่สุด ไม่ต่างกัน จะรวยจะจน การนอนสำคัญ อย่างสุดท้ายการอยู่ คนเราต้องการที่ซุกหัวนอน ไม่ต้องการนอนที่ในปั๊มน้ำมัน ไม่ต้องการการนอนข้างถนน ยกเว้นคนเขามีสติไม่ดี เขาถึงนอนแบบนั้น เขาต้องการนอนดีๆกันทั้งนั้นน่ะ แล้วเขาต้องการอยู่ในที่ที่อยู่ที่มิดชิด แล้วก็เป็นส่วนตัว จะให้บ้านหรู หรือบ้านเป็นสังกะสี ก็มีความสุข คนเราไม่ได้ต่างกันครับ มีสิ่งเดียวที่ต่างกันก็คือความคับข้องใจ ถ้าวันนี้คุณผู้ชมมีความสุขนะ จะอยู่ที่ไหนก็มีความสุขครับ ความคับข้องใจเมื่อเราเกลียดใคร ดู The iCon แล้วก็เกลียดคนนู้นคนนี้ หรือดูข่าวนู้นเกลียดคนนั้นคนนี้ ดูมันทุกเรื่องเกลียดไปแล้ว100 คน 10 คน นั่นความคับข้องใจจะฝังอยู่ในความทรงจำ ปล่อยมันนะ อยากให้คุณผู้ชมปล่อยมันแล้วอยู่กับลมหายใจโพเพทัส หรือคุณผู้ชมอาจจะอยู่ในสมาธิของวิชาใดก็ได้กับครูบาอาจารย์อะไรก็ได้ อยู่กับปัจจุบันแค่นั้นเอง วันนี้ผมจะทำนายดวงเนาะ The ICon Group อีกครั้งหนึ่งเนาะ ผมเคยทำนายไปแล้ว คุณผู้ชมไปติดตามได้เนาะ แล้วก็ทุกครั้งที่ผมทำนายดวง ผมทำนายก่อนเวลา ไม่ใช่ทำนายในขณะที่เกิดเหตุการณ์นั้นๆ หรือในช่วงเวลานั้นแล้วมาพูด ผมจะพูดก่อนล่วงหน้านะครับ ผมบอกให้เลยนะ จริงๆอ่ะ ทุกคนจะได้ถูกปล่อยตัวและได้ประกันตัวแน่นอน จำคำทำนายผมไว้ละกัน ทุกคนต้องได้ประกันตัว บอกอะไรอย่างนะ ทำใจฟังข่าวแล้วฟังข่าวเรื่องดีๆดีกว่า ไปฟังเพลงเพราะๆที่อยากจะฟัง แล้วคุณผู้ชมจะโชคดี ผมเป็นหมอดูพลังจิต นี่คือคำทำนายของผมนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับ ฮักบาย ฮักบาย ฮักเหงา ฮักบาย ฮักบาย ฮักเหงา อึบอึบเอ๋จุ๊บจุ๊บ อึบอึบเอ๋จุ๊บจุ๊บไปแล้วครับ